เฮีย
ครับ
ลองแดกไอ้นี่มื้อแรกก็เป็นไง เอาเลย
อะไรนะอะไรนะลืมแล้ว
เอาโอ้ยเฮียนี่ความจำไม่ดีไม่ไม่เหมือนจำเมียน้อยแล้วว่ะ
เออ
งบประมาณ
แหลกอะไรวะ
งบไม่มีกินไม่ได้
งบไม่มีโอ้เป็นไง
นะ
<laughs> งบไม่มีกินไม่ได้ ลองนี้เกิดมาไม่เคยกินเนี่ย แต่บอกก่อนเลยว่ามันทำยาก
อันนี้เห็ดลวกกินเหมือนน้ำล้างสากเลยเฮีย
มันพูดทำไมล่ะ
ไม่รู้รสชาติหรอ
น้องอามลองดิ รสชาติ
กินข้าวอร่อย เอาอันนี้เยอะ อันนี้มันยังไม่ค่อยเหนียวดีนะเนี่ยเราหิวก่อน
อืม มัน มันนี่
ต้องทำงี้เลย
อ๋อ เอาใหม่ไว้ว่าทำ
เป็นไงอ่ะ
อันนี้
ไปไหม
อร่อยจริง อันนี้ไม่ได้พูดเล่นอร่อยจริงเพราะมันทำยาก
อืมอร่อยไหม
ทำยากยากมาก
ครั้งแรกนะเฮีย
ๆในชีวิต ครั้งแรกหลายอย่างแล้วเนี่ย มาเนี่ยแล้วลงพุง มันจะไปออกอะไรดีวะ ครับพี่โย
นึกรสชาติไม่ออกมัน
ขนาดว่าข้าวโพดไม่สดแล้วเนี่ย มีกลิ่นลมเห็นไหมแต่เอานี่กบมาเลย กระชาย
เพราะถ้าทำมันสดวันนี้มันจะ
มันจะเหนียว
ไม่เคยกินจริง ข้าวโพดเอามาทำแบบนี้อีก <laughs> เคยถ้าเป็นแถวบ้าน เป็นแถวบ้านก็จะเป็นประมาณเอาข้าวโพดแล้วไปทำเป็นเป็นแผ่น ไปทอดเหมือนทอดข้าวโพดอ่าเหมือนทอดมันข้าวโพดอ่า
อย่างที่เฮียนัทพูดอะ ลูกเยอะ งบน้อย
ใช่ไหม
เรามารวมมาหลายอย่าง
ผมคิดว่านะ คิดเอาเองนะคิดว่า นู่นนี่นั่นอะใส่ไปเลย ถ้ามีข้าวโพดอยู่สองฝักเนี่ย
ทำไปทำมาอร่อย
อ่าเป็นอาหาร พื้นบ้านพื้นเมืองไหมฮะ
อร่อยเฉยเลย
แต่ก็น่าจะมีแถวเพชรบุรีป่ะเนี่ย ฮะ
โยจากบ้านมีไหมโย
ไม่มีครับ
ไม่มี เพราะบ้าน
ข้าวโพดจะเป็นแกงเลียง บ้านเจมีไหมครับ
ไม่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 คือ
เออ
แกงเลียงครับ
มีข้าวโพดบางทีก็ใส่แตง
ถ้าเป็น แถวบ้านมีตัง
แตงไทยหรือว่าแฟงอ่ะ
กินเลยซื้อต้มกินเลยไม่ทำงี้
อืมขอโทษจ้ะ ตอนนี้เรากำลังคุยกับคนโจรวยนะ
คนเรือ
มัน เออทำงี้ว่ะ ไม่ต้องแล้วว่ะ ไม่แต่มันอร่อยอร่อยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น มันแปลก แปลกที่ไม่เคยกิน
แต่ว่าครั้งก่อนมันมันเหนียวกว่านี้เยอะ
ยกเลยนะมันนั่นน่ะ
ฮะ
เหนียวมากนะครั้งก่อนนะ
เขาพูดไม่ต่อยเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่กินไม่ให้เหรอ ข้าวโพดมันมันมันไม่แก่เต็มที่ได้บางอันอ่ะเป็นน้ำเลยไหมเหรอ
มี
เขาว่ามันต้องแก่พอดีนี่ข้าวโพดยังไม่แก่แล้วบางอันแก่จากบางอันเป็นน้ำ
ใช่ บางบางฝักอะ
เป็นน้ำเลย
ไม่แก่
เข้าใจยัง
มันมัน มันมีพริกแกงแล้วมันเข้าไปยังกระโผดเนาะ ลองไปทำกินกัน
ฮะ
ผมว่าเขาทำกันไม่ได้
ลองทำให้เจ๊ดากินมั้งนะ
แบบคนที่อื่นนะ จะไปทำให้เขากินได้ไหมก็ผม ผมไม่เคยทำให้ใครกิน
อืม
มันเป็นไงไม่อร่อยมั้ย
อืม
อร่อยไหม
ก็อร่อยครับ
ให้คำบอกก่ออะ
<laughs> อร่อยครับผม
อร่อยต้องทำมือไง
อืม
ทำอร่อยต้องทำมือไง อย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
อืม อืม อย่างนี้โคตรอิ่มเลย
ฮะ
อย่างนี้มันก็จะอิ่มทั้งข้าว
ทั้งข้าวโพด
ทั้งข้าวโพด
แป้งทั้งหมด
เนาะ
เหมือนน้ำต้มปากอะ
น้ำไหม
เหมือนน้ำต้มปาก
อร่อยเหนียว มันได้กินน้ำพริกแกงไงมันเข้าไป
ฮะ
น้ำพริกแกงมันเข้าไปในเม็ดข้าวโพดนะ
งงงงเฮียนัทงง
ยังไงล่ะ มันได้ทุกอย่างได้หวานได้เผ็ด ได้เหนียว เอามาเข้าอีก อะไร
อิ่ม
อิ่มเลยทั้งข้าวโพดทั้งข้าวอ่ะเนอะ
เนาะ เป็นไงนัดอร่อยไหม
อร่อยอร่อยจริงไม่ได้พูดเล่น
กลับไปทำให้เจดากินอีกนะ
จะทำภาษาเปล่าไม่รู้ ว่าให้ เชิญหมอปลาไปทำให้กินดีกว่า
อืม
สมมติถ้าห่อกลับบ้านเฮียต้องห่อกี่ถุงนะ
ถุงเดียวที่ร้านคนเดียว
ถุงเดียว
ลายทางไม่มี ใช่กูอ้อมไปถึงนู่นเลยไง อร่อยไหมหนู หืม
อร่อยครับ
โอ้ย ทั้งอร่อยทั้งอิ่ม
อร่อย
มันอิ่มไปดิ มันทั้งข้าวโพดทั้งข้าว เนอะคนสมัยก่อนไม่โบราณเขานึกได้ไงวะนะ ข้าวโพดมากินกับข้าว อยู่เลยนะ
อ่ะ นี่น่าอร่อยด้วย
ใช่
ผัดปลาเค็มนะ
ฮะ
ที่เค็มเค็มอ่ะ
ปลาอินทรีอ่ะผัดพริกแกงใส่ปลาอินทรีก็ได้ปลาคูน้ำก็ได้ผัดพริกแกงใส่เค็มเค็มเค็มแล้วอ่ะ
เนาะ
เฮียนะชอบแน่เค็ม
เอาอีกแล้วทำมือนี้เลย ไอ้บีมไปทำบ่อยกว่า
โอ้ยมีอีกหลายอย่าง
จริง
อาหารพื้นบ้าน
โอ้กูไม่ไหวแล้วก็ต้องลดความอ้วนแล้วนะ มา บ้านหมอปลาเขาอ้วนเนี่ย น่ะตามไม่กล้วยอีก ไม่ไหวมั้ง
มันจะลูก ของหวาน
อืมไม่ไหวจริง มันอิ่มนี่
ให้หมดเลย
ไม่ได้
ข้าวแค่นั้นอ่ะเขาเขากินกันหมดทุกคนนะ
เอ้ย หนู แบ่งไปนิดแบ่งไปนิดเดียว
โอ้ยอ่านได้ได้อ่าน
อืมนี่ไอ้หนูนิดนึงโอเค
เอาไว้ให้กูกินกันก็ได้
เอาอีกบ้าง อ่าอามกินได้
น้องอาม
นี่
เซฟพุงหน่อยดิ โอ้จริงๆมันอิ่มจริงมันทั้งข้าวทั้งข้าวโพดอิ่มมาก อยู่เลยเนี่ย โอ้ยหูตาไม่ลืม